ดีมากลูกดีมาก ดังๆค่ะ ดีมากค่ะ อ่านไปค่ะ ดีมากค่ะ เยี่ยมค่ะ ดังๆลูก ไปลูกไป นั่งโน่นด้านหลังเลย อ่านดังๆลูก ดังๆลูก ดังๆค่ะ ดีมากค่ะ อ่านต่อค่ะ เยี่ยมมากลูก
ใส่เต้าตูตัวไม่โตโตใส่ตู้ขอเอาเขาขาไม่โดเข้าสออูชูชูโดชูเข้าชู
ค่ะนี่ก็จะเป็นการอ่านแจกลูกสะกดคำตอนเช้าๆนะคะ หลังจากที่นักเรียนมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะครูพันธ์ก็จะให้อ่านแจกลูกสะกดคำนะคะ ตอนเช้าๆสมองนักเรียนดีค่ะ ให้นักเรียนเขาอ่าน อ่านดังๆเลยลูก ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ฝึก ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ อ่านในช่วงเช้าก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติค่ะ สอนโดยครูพันธุ์ ตุลากันครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นค่ะ นักเรียนขาหยุดก่อนค่ะ หยุดก่อน อันนี้เป็นกิจกรรมที่ครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองบักแว่นสอนนักเรียนให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำตอนเช้าๆมาถึงโรงเรียน วางกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยทุกคนก็อ่านหนังสือค่ะ ไม่ให้นักเรียนวิ่งเล่นค่ะ กลัวนักเรียนได้รับอุบัติเหตุ คือให้นักเรียนฝึกอ่านอยู่ในห้อง นักเรียนจะมีความสุขมากค่ะ เช้าๆสมองปลอดโปร่งโล่งโปร่งสบายค่ะ นักเรียนก็จะมีความจำดีด้วยค่ะ ตอนเช้าเอานักเรียนขาอ่านต่อเลยค่ะ
เอาแล้วไม่โดนแล้ว
พอไม่อีกพ่อ ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ เก่งมากลูกเก่งมาก พอค่ะนักเรียนขาสวัสดีคุณครูค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
ปรบมือหนึ่งครั้งปรบให้ดังกว่านี้ปรบใหม่อีกทีปรบให้ดีกว่าเดิม เป็นการ warm up นะคะเช้าๆเอาป.1อ่านออกเขียนได้ หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง โอ้โหหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเลยตอนเช้าหากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจงส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายจนร้องเสียงตุ๊กแก่ เอาอีกจึงที่ หากว่าเรากำลังสบายจงร้องเสียงไก่ โอ้น่ารักจังเลยลูกครูพันธ์เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะเอาสวัสดีค่ะพร้อมกัน โอเค